ขอโทษที่ไม่ได้โทรกลับ มาเจอกันที่บ้านทีเดียวเลยนะ กูมีเรื่องต้องทำนิดหน่อย
ให้กูเดานะ มึงทนไม่ได้ครบโควต้า3 ครั้งแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่ นี่แค่ครั้งที่สองเอง กูก็จะล้มทั้งยืนแล้ว
ขอให้ไม่มีครั้งที่3นะครับ ไปแดกโจ๊กกันเย็นหมดแล้ว แกะให้
ไม่มากันดีกว่าวะ
กูอยู่นี่ ดีขึ้นยังวะมึง กูเป็นห่วงแทบแย่
อืม โอเคขึ้นแล้ว แต่ยังปวดหัวนิดหน่อยอะ
เห็นมึงไม่ค่อยสบายอ่ะ กูก็เลย
ก็เลยอะไร
แทม อาหารต้อนรับการกลับมา
อืม น่ากินว่ะ แต่ว่า ทำไมเบคอนมันเยอะขนาดนี้วะ
เห็นมึงบ่นไม่ชอบสีชมพูนัก กูเลยใส่มาให้เต็มที่เลย
จะแกล้งกูเหรอ ขอโทษนะ เบคอนเป็นสีชมพูที่กูรักมากเนี่ย มึงแกล้งกูไม่ได้หรอก
เป็นไง
อืม อร่อยว่ะ
แน่นอน เพราะมันไม่ใช่คาโบนาร่าธรรมดา แต่เป็น คาโบนาร่า
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย แทบต้องรัก
แล้วนารักปะ
จ้าพ่อคนเก่ง มีอะไรที่ทำไม่เป็นมั่งเนี่ย
ไม่เก่งอย่างเดียวเรื่องความรัก เพราะว่ากูทำได้ทุกอย่างนี่แหละ
ยังไงวะ
คนน่ะจะชอบคิดว่ากู perfect ไป ดูแลตัวเองได้หมด ก็เลยไม่ค่อยมีคน take care กู จริงๆ กูแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่อ่อนแอได้ ต้องการการดูแลปะวะ
โอ้โห น่าสงสารว่ะ เขาน่าจะรู้เนาะ ว่าตัวจริงมึงอะขี้งอแงขนาดไหน
ได้ มีไม่กี่คนหรอกที่รู้ด้านนี้กูอะ หนึ่งในนั้นคือมึง
ว้าย กูชักจะอยากรู้แล้วสิ ว่าตัวจริงมึงเป็นใคร ดาราแสนจะ perfect แต่ที่จริงๆแล้วอะ งอแงอย่างกับลูกแมว
กูก็เป็นกูนี่แหละ
เออ ไออู่มันแก้ dialogue ตอนจบเสร็จแล้วเว้ย กูนัดพ่อกู present จันทร์หน้า
อืม แต่พ่อมึงจะให้ผ่านปะวะกูกลัวว่ะ
ไม่ต้องกลัวดิไอ้ลูกแมว
อืม